เรื่องสาม
สามแล้ว
เป็นไงบ้างทำไมถึงติดใจกับ
จริงๆมันเป็นโปรเจกต์ที่มันต่อเนื่องมาจากเรื่องแรก นะครับก็คือBangkok Breaking ที่เป็นซีรีส์ แล้วโปรเจกต์เนี่ยมันเป็นโปรเจกต์ต่อเนื่องแต่ว่าอะไรยังไงพูดได้แค่นี้ spoil ไม่ได้เดี๋ยว6 โมงเย็น
spoil ได้นิดหน่อย
เดี๋ยว6โมงเย็นพร้อมกันไลฟ์พร้อมกันนะครับผมก็ จะบอกว่าติดใจไหมก็ชอบการทำงานนะครับแล้วก็รู้สึกว่า เวลาที่เรามีโอกาสได้ร่วมงานกับ Netflix ซึ่งเป็น สตรีมมิ่งหรือว่า เป็นคนที่ทำซีรีส์หรือภาพยนตร์ขึ้นมา ที่มีคุณภาพ
ก็คือบทบาทแตกต่างจากเรื่องก่อนๆเลยพี่เวียเพราะจากที่พี่เวีย spoil นิดนึง
ก็จริงๆมันก็มีความเปลี่ยนแปลงแหละ คือ ไม่เหมือนกันหรอกอ่ะพูดง่ายแต่ว่ามันมีความต่อเนื่องมีความที่น่าติดตาม มาจากโปรเจกต์แรกที่เป็นโปรเจกต์ต่อจากอันนั้นอะไรเงี้ยซึ่งผมคิดว่า คนจะได้เห็นอะไรที่มันชัดเจนขึ้นเข้มข้นขึ้น มันขึ้นระทึก เหนื่อยมากบอกเลย
แต่ท้าทาย
มันเป็นครบเลยอ่ะมันเป็นทั้งดราม่าแอคชั่น ก็มีแอบมี comedy ด้วยใช่
แต่ท้าทายอยู่เหมือนกันใช่ไหมครับสำหรับการถ่ายทำเรื่องนี้
ผมว่ามันท้าทายเพราะว่าหนึ่งก็คือ เวลาในการถ่ายทำส่วนใหญ่ กลางคืนเป็นซีนกลางคืนเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องเตรียมพร้อมก็คือ ต้องพักผ่อนออกกำลังกายให้เพียงพอ วิ่ง หนีอะไรประมาณนี้คือแบบมันมีความเอาตัวรอดมันเป็นแบบคล้ายๆแบบว่า survivor แล้วกันอ่ะแค่นี้
อ่ะพี่
ร่วมงานกับพี่ดูเป็นยังไงบ้าง
โอ้โหนั่นเขารุ่นใหญ่ครับผมก็พี่ว่าไงผมว่างั้น
แฟนๆจะได้เห็นวันนี้6 โมงเย็น
ใช่ครับพร้อมกัน6 โมงเย็นนี้จะได้เห็นว่า สรุปแล้วพี่เวียร์เมื่อกี้บอกว่าพี่ดู
เออ
อยู่ในโปรเจกต์อะไรและแบบว่ามี teaser สั้นๆให้ดูแล้วก็เรื่องราวในโปรเจกต์มีอะไรบ้าง ก็พร้อมกัน6 โมงเย็นครับ
อ่ะแล้วถ้าใน part ของงานละครทีวี พี่เวียจะกลับมาปีนี้ไหมหรือว่ายัง
ตอนนี้ยังไม่มีโปรเจกต์นะฮะบอกตามตรงยังไม่มีโปรเจกต์ในปีนี้ว่าจะกลับมามีผลงานอะไรอะไรเงี้ยเพราะว่า ตอนนี้ก็คือลุย ช่วยคุณวิกกี้เลี้ยงลูกแล้วก็มีงานโปรเจกต์ สั้นๆนะฮะอีกที่ยังถ่ายทำไม่เสร็จครับผม
พี่เวียร์ไปจากหายไปจากละครเท่าไหร่แล้ว นาน
2 ปีได้ใช่ครับใช่
2 ปี ก็คือตอนนี้ทำหน้าที่พ่อเต็มที่
ก็เต็มที่ครับ
<laughs> เพราะจากที่เห็นดูอุ้มออกมาเมื่อกี้ก็คือเต็มที่สุด
เต็มที่ต้องช่วยงานพอดีคุณวิกกี้ใส่ส้นสูง
เออ ค่ะ
ก็เลยเดี๋ยวเป็นคุณพ่อกุ้มดีกว่า
อ่า
ใช่ครับ
น้องเป็นไงบ้างครับพี่เวียร์ช่วงนี้
ก็โตขึ้นเรื่อยๆนะแบบว่าเริ่ม เดินเริ่มฝึกเดินเริ่มเป็นคนอารมณ์ดีพูดเก่ง หัวเราะอะไรเงี้ย
ออกงานเมื่อกี้ดูสอบผ่านมากเลยนะ
ได้ไหม
ดูเป็นยิ้มมหาชนเลยนะใช่ได้
ดูยิ้มแย้มมาก
คือรับแขกมากเลยนะ
ครับก็คือด้วยความที่อันนี้ทุกคนรู้ฮะคือพี่เวียกับคุณวิกกี้อ่ะพาลูกเดินทางตั้งแต่เด็ก แล้วเขาได้เจอ ได้เจอคนได้เจอสังคมได้เจอข้างนอกอ่ะที่ไม่ใช่อยู่แต่ว่าในบ้านอย่างเดียวเขาก็เลย ถามว่าเขาก็มีกำแพงนะเขาไม่ใช่ว่าเข้าหาทุกๆคนแต่เขาแค่ไม่กลัวแต่ถ้าจะไปอุ้มจริงๆหรือจะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะ ถ้าไม่ถูกจริตเขาจริงๆเขาไม่ไปเขาร้องไห้เลย
อุ๊ยแต่เมื่อกี้ถูกจริตมากเลยนะยิ้มจะเอาโกนจะแบบ
เมื่อกี้ เขาแฮป แต่พอเขาไปใกล้ๆจริงๆบางทีเขาอาจจะแบบว่า
happy เหรอ
โอเคไหมอาจจะหันหน้ามองพ่อทีแม่ทีแต่ถ้าแบบว่าอยู่ไกลๆหน่อยเนี่ย
อ๋อ
เล่นสนุกสนานเขาเป็นคนอารมณ์ดี
ได้พี่
แต่ทุกครั้งต้องมีพ่อ
ได้พี่เวียมาเต็ม
เป็นคนอารมณ์ดี
วันเกิด
แสดงว่าเขาก็ตอนนี้ก็เป็นยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งแล้ว
ใช่ใช่ เออเขาเป็นหัวหน้าทีม
มายิ้มตลอด เออทำไมยังไงทำไมยกตำแหน่งนี้ให้
หัวหน้าทีม
ก็ คือไม่มีเขาไปไม่ได้
อ๋อ
<laughs> เขาเป็นหัวหน้าทีม
เดี๋ยวนี้พาไปเที่ยวเกือบทุกที่เลยนะ
ไปทุกที่ไปด้วยกันกระเตงกันไปหมด
ต่างประเทศก็ไป
ไปว่าเราเลี้ยงเองเนาะ
ค่ะ
เราเลี้ยงเองเราฝากใครไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกครั้งที่เรามีงานหรือว่าอะไรที่โอเคต้องมาด้วยกันแล้วก็จะพากันไปทั้งครอบครัวอะไรแบบเนี้ย
แสดงว่าแข็งแรง
อ่ะแล้วอย่างเราอย่างเวลาเรื่องที่เที่ยวเราต้องลดลงลด adventure ลงไหมเพราะว่าก่อนที่เราไม่มีลูกเราก็ค่อยผจญภัย
ลดลงลดลงเอาอะไรที่เขาทำได้ด้วย
เออ
ใช่
แสดงว่าเขาแข็งแรงมีภูมิต้านทานต่อการท่องเที่ยว
ใช่
ต่อการใช้ชีวิตได้ทุกรูปแบบ
ขอให้เป็นอย่างนั้นใช่ขอให้เขาแข็งแกร่งเพราะว่าโลกนะโลกนี้มันมีอะไรหลายๆอย่างที่เขาต้องแบบว่าเรียนรู้
<laughs> ค่ะ
ต้องมีกำแพงอันไหนแบบว่าอันนี้คือโอเคอันนี้ไม่โอเคแล้วก็ค่อยๆสอนเขาไปครับ
แสดงว่าน้องเป็นคนเลี้ยงง่ายมาก
จะบอกว่าง่ายก็ไม่ง่ายยากก็ไม่ยากเขาก็จะมีแบบว่า feel ของเขาเนาะ
ค่ะ
เด็กเขาก็ เด็กก็คือผู้ใหญ่คนหนึ่งแหละเพียงแต่ว่าเขาอาจจะแบบสื่อสารอะไรมากไม่ได้แต่เขามีความคิด เขา คือเขาก็แบบว่าบางอย่างเขาก็สอนเราใช่ไหมเพราะเนี่ย คือเราจะบอกว่าเขาเด็ก ฟังไม่ได้ไม่ใช่บางทีเขามีความคิดบางทีเขาอาจจะแบบบอกด้วย สีหน้าบอกด้วยอารมณ์อะไรเงี้ย
ต้องเห็นหน้าพ่อแม่ตลอดเวลาไหมพี่เวียหรือว่าพี่พ่อกับแม่ไปทิ้งห่างไม่ได้ไหมอะ
จริงๆแล้วเขาช่วงนี้เขาติดพ่อกับแม่มากโดยเฉพาะแม่ คือถ้ามีคนเยอะๆมากๆเลยเนี่ย ต้องอยู่ใกล้ๆแม่ก่อน ต้องดูก่อนว่าปลอดภัยไหมอ่าหันหน้ามองพ่อโอเคพ่ออยู่แม่อยู่ครบโอเคสบาย
แต่พี่เวียก็ติดเหมือนกัน
ใช่
พี่เวียก็ติดลูกเหมือนกัน
ติดมากครับผม
อ่ะอย่างทริปล่าสุดที่บอกว่าจากนักท่องเที่ยวเป็นผู้ประสบภัย ชีวิตทำไมมันดูรันทดขนาดนี้มันเกิดอะไรขึ้น
ชีวิตมันดูทรหด
ไม่ใช่จริงๆมันไม่มีอะไร แต่เฮ้ยแต่จริงๆมันมีอะไรมากเลยนะ
อ่ะ
เออมันมียังไงมันมียังไง
คือ คือเราไม่ได้ประสบภัยอะไรแบบว่าน่ากลัวนะเพียงแต่ว่า
ค่ะ
แผนที่เราวางเอาไว้อะ คือเราเช่ารถอะไรอย่างเงี้ยแต่พอดีเอกสารที่เราเอาไปอ่ะ มันไม่ครบแล้วเราเอาไปผิด เพราะเนี่ยจากที่เราแบบว่ากะจะเช่ารถเที่ยวชิลๆที่
ขับสบายสบายขนของ
เหมือนมีแขนมีขาสรุป
กระเตงขึ้นรถไฟ
ต้องไปรถไฟรถแท็กซี่รถบัสรถเมล์เดินอะไรเงี้ย แล้วลูกด้วยเนาะแล้วของคือเอาไปเต็มที่อะกะว่าเอ้ยเอาใส่หลังรถปึ้งเที่ยว ลากจ้ะลากไปทุกสถานีก็ เป็นประสบการณ์ ก็เหนื่อยแต่สนุก
เป็นไงบ้างเราเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ต้องดูแลทั้งภรรยาและลูกตอนนั้นเราจะต้องแบบ วัดใจกันยังไงบ้างแบบเฮ้ย
คือเราผ่านเรื่องแบบนี้มาเราพอจะรู้ว่า มันแก้ไขอะไรไม่ได้หรอกสิ่งที่แบบว่าจะทำให้เราผ่านเรื่องพวกแบบว่ายากๆไปได้ก็คือ ก็ ถ้าคิดไม่ออกก็เดี๋ยวค่อยคิดแล้วก็ อย่าไปซีเรียสกับมันมากเดี๋ยวหาทางออกทุกอย่างมีทางออกเดี๋ยวแบบ คือคอยแบบให้กำลังใจกันคือบางทีถ้าแบบว่า ถ้าเราแบบ ถ้าเราสติเราน้อยนะ
ก็กระเจิง
ลำบาก กระเจิงเหมือนกันนะจะไปยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่เราผ่านอะไรมาเยอะ วิกกี้เขาก็เป็นคนแบบว่า calm เขาเป็นคนแบบนิ่งๆ เป็นคนแบบฉลาดก็จะแบบมีวิธีหาทางออก และอย่างหนึ่งก็เขาจะไม่ทำให้เรารู้สึกว่า เรากดดัน
อ่า
เขาจะคอยช่วย
ไม่ให้เรารู้สึกว่าเราเป็นที่พึ่งมากเกินไป
support ถูกต้อง
มันก็เลยทำให้ทริปนั้นราบรื่นเหมือนกัน
ราบรื่นเหมือนเราสองคนก็คือช่วยกันลูกก็เป็นกำลังใจให้เราเป็นรอยยิ้มให้เรา
พี่เวียนี่คือ ไว้หนวดไว้เคราคือรอเลยเหรอครับ
เอา
<laughs>
ก็จริงๆมีที่ถ่ายอยู่สองเรื่อง
อ๋อ
มันเป็นลุคนี้
เป็น character นี้
จริงๆอยากจะเอาออกมากเลย
ไม่ได้บังเอิญว่าจะไว้ใช่ไหม
ไม่อยากไว้เลย
ไม่
บังเอิญว่ามันไว้มาช่วงที่มันไม่มีงานใช่ไหม
ค่ะ
แล้วพอมันกลับมามีงานปุ๊บเขาบอกว่าเขาชอบลุคนี้
เอา
ลุคนี้ก็ลุคนี้ปุ๊บพออีกโปรเจกต์บอกก็ลุคนี้แหละก็เลยเป็นลุคนี้ยาวแต่เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งครับพอจบโปรเจกต์เนี้ยก็เดี๋ยวโกนละ
ไว้ยาวเออ เอาโกนแล้วไม่ได้เกี่ยวกับว่าเอ้ยมีลูกสาวต้องไว้หนวดงี้
มีลูกสาว
ไม่เกี่ยว
เอ้ย
ลูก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 ชินหน้าไหมพี่ลูกชินหน้าเราไหมกับลูกเนี่ย
ลูกสิ
ตอนแรกๆกลม
ผมคิดว่าถ้าผมโกนอ่ะเขาอาจจะจำไม่ได้นะ
เขาจะจำได้ไหม
จริงจริงเพราะยังไม่เคยแบบว่าเกลี้ยงเลยนะ
เอาเหรอ
ใช่เขาเห็นอย่างนี้เขาก็จำอย่างนี้ แล้วเพื่อนพ่อที่มีอย่างเงี้ยเขาชอบ
อ่า
เพื่อนพ่อที่หน้าเกลี้ยงๆก็จะแบบ คนหน้าเกลี้ยงอาจจะไม่ใช่อาจจะคนละเผ่า
วันที่พ่อเขาเออ
อาจจะคนละเผ่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ
งั้นต้องกังวลแล้วที่ตอนโกนจะยังไงลุ้น
<laughs>
คนที่สองแล้วครับอยากมีไหม
ครับผม
เออ
ตอนนี้
เออ
ก็คงต้องรอให้วิลินเขาพอช่วยเหลือตัวเองได้ อีกนิดนึงก่อนแล้วก็ค่อย plan ใช่
แต่ว่ามีอยู่ใน plan
อยากมีแต่ก็ไม่ได้กดดันตัวเองไม่ได้กดดันกัน
ค่ะ
เขาก็อยากมีครับเขาอยากมี
แต่ปีนี้ปีมังกรทองนะพี่เวีย
ใช่ไหม
ใช
ปลายปีก็ยังทัน
่
ไม่ทัน
โอ้โห
ทันกันอยู่
ทันอยู่ทันอยู่
แต่ ดู
<laughs> ได้โอเค
โอเค
โอเคครับผม